ระหว่างสวดคาถาพระจักรพรรดิ หากในมือกำพระผงกับไม่กำพระผงในมือต่างกันอย่างไรคะ
ต่างกันนะ พระนะ ก็มีพลังงาน ถ้าเรากำเนี่ยมันก็มีพลังงานของพระด้วยถ้าเราไม่กำมันก็ไม่มีพลังแต่พระก็มี ความสว่าง อย่างพระที่เราห้อยเนี่ยพระท่านก็มีสว่างอยู่ตลอดเวลาแหละ แต่จิตเราบางทีก็ไม่สว่างคิดนู่นคิดนี่ไปพอเรา กำนึกถึงพระปั๊บเนี่ยความสว่างของพระกับจิตเรามันเป็นเป็นทึบเลยนะ ทึบเลยนี่สมัยฝึกกับท่านท่านให้ดูนะ ทำไมต้องกำพระตลอดเอาเวลาเองกำพระเนี่ยแสงสว่างของพระกับจิตเองมัน เชื่อมกันเลยนะมันทึบเลยถ้าเองปล่อยพระไป พระนี่ก็สว่างอยู่อยู่ในคอเองอ่ะแต่จิตเองอ่ะไปไหนไม่รู้ แต่เอง กลับมาที่พระบ่อย จิตเองกับพระก็มีความผูกพันกัน บ่อยๆบางคนไม่อยากห้อยพระเพราะไม่รู้ไม่รู้เอาพระห้อยไปทำไม ต้องเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจนะ